กลับมาสู่ช่วงที่3ของเรานะคะกับช่วง Daily Expert นั่นเองค่ะซึ่งช่วงนี้แน่นอนเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญหรือก็ Expert ในแต่ละด้านนะคะที่จะมาพูดคุยหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาในทุกๆวันค่ะและทุกๆวันอังคารนะคะเป็นคิวของสาระปัญญาค่ะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องยาแน่นอนหลายๆคนนะคะอาจจะมองข้ามในเรื่องนี้ไปค่ะบางคนก็รู้จักยาเพียงแค่ผิวเผินใช้รักษาไม่ถูกจุดแทนที่จะส่งผลดีกับร่างกายก็กลับกลายเป็นผลเสียนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะจะเป็นคิวของยาตัวไหนที่คุณผู้ชมทางบ้านสงสัยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้พาคุณผู้ชมไปชม VTR พร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Daily Expert
ทรามาดอลค่ะ คือปวดหัวแล้วเหมือนจะปวดข้างเดียวอะค่ะ
อ๋อเป็นไมเกรน
คล้ายๆไมเกรนคล้ายๆซื้อยาพาราธรรมดาแล้วมันไม่ค่อยหายอะค่ะ ยาพาราธรรมดากับ ทรามาดอลเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเพราะว่าพอกินแล้วมันรู้สึก
ค่ะ หาย
หาย
คุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงยา Tramadol นั่นเองนะคะซึ่งคุณป้าใน VTR เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าเขาปวดไมเกรนค่ะแล้วก็ทานยาพาราเซตามอลปกติไม่หายก็เลยต้องมาซื้อ Tramadol นั่นเองนะคะก็เลยมีคำถามฝากมาว่าเอ๊ะมันเป็นยาแก้ปวดเหมือนกันแล้วทำไมถึงกินพาราแล้วไม่หายทำไมใช้ Tramadol ถึงหายค่ะวันนี้หลายๆคนก็คงจะมีอาการคล้ายๆกับคุณป้าเช่นกันค่ะแต่ผู้ที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุดค่ะต้องเป็นท่านนี้ค่ะหัวหน้างานเภสัชกรรมฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลขอต้อนรับเภสัชกรหญิงนันทพรเล็กพิทยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามคุณป้าเลยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนนะคะว่ายา
ค่ะ
Tramadol นี่มันคืออะไรคะ
ค่ะยา Tramadol นะคะเป็นยาลดอาการปวดค่ะระดับปานกลางถึงรุนแรงนะคะแล้วก็ใช้สำหรับระงับปวดแบบเฉียบพลันแล้วก็เรื้อรังได้ด้วยค่ะ
ค่ะ คือสรรพคุณก็คือเรื่องของการเฉียบพลัน
ใช่
แล้วก็เรื้อรังได้เลยเหรอคะ
และเรื้อรัง ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องของกลไกในการออกฤทธิ์ของยา Tramadol นี่คือเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะยามีกลไกการออกฤทธิ์นะคะโดยการไปยับยั้งสารสื่อประสาทในสมอง2ชนิดนะคะก็คือซีโรโทนินแล้วก็นอร์อีพิเนฟรินค่ะนอกจากนี้ค่ะยายังไปจับกับตัวรับในสมองอีกตัวหนึ่งก็คือ mu opiate receptor ค่ะโดยกลไกทั้งหมดนี้ค่ะทำให้ยาเนี่ยสามารถมีการระงับปวดได้ค่ะ
นะคะคือแล้วเจ้ายา Tramadol เนี่ยค่ะเขามีกี่ รูปแบบคะที่เราส่วนใหญ่คนทั่วไปนิยมใช้กันบ่อยๆเนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับในประเทศไทยนะคะก็จะมีรูปแบบทั้งยาเดี่ยวแล้วก็ยาผสมนะคะ
ยาเดี่ยวยาผสมคืออะไรคะอาจารย์
ใช่ ยาเดี่ยวก็คือจะมีรูปแบบทั้งเม็ดแคปซูลแล้วก็ยาฉีดค่ะในรูปแบบของยาเม็ดอะค่ะก็จะมีความแรง50มิลลิกรัมนะคะต่อแคปซูลค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นยาเม็ดก็จะมีความแรง100มิลลิกรัมต่อเม็ดนะคะแต่สำหรับยาฉีดค่ะจะมีความแรง50มิลลิกรัมต่อซีซีค่ะอันนี้เป็นรูปแบบของยาเดี่ยวนะคะแต่ว่ายาเดี่ยวเนี่ยหลังจากทานแล้วคนไข้ก็จะมีอาการข้างเคียงเช่นคลื่นไส้อาเจียนนะคะดังนั้นก็เลยมีการพัฒนาสูตรตำรับมาเป็นรูปแบบของยาผสมโดยลดขนาดยาทรามาดอลลงค่ะจาก50เหลือ
ค่ะ
37.5 และก็เพิ่มขนาดยาพาราเซตามอลเข้าไปแทนอีก325มิลลิกรัมค่ะ
อ๋อก็คือสามเป็นเดี่ยวและผสมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
จากใน VTR เมื่อข้างต้นนี้ค่ะอาจารย์ที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณป้าคือคุณป้าฝากคำถามมาว่าปกติเนี่ยคุณป้าเขาปวดไมเกรนเป็นประจำอยู่แล้วแล้วคือเคยทานพาราเซตามอลแล้วไม่หาย
อืม
ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นทรามาดอลแล้วหายแล้วคุณป้าก็เลยสงสัยว่าอ้าวทั้งๆที่มันเป็นยาแก้ปวดเหมือนกันทำไมเขาถึงทานทรามาดอลถึงหายค่ะ
คือความแตกต่างของพารากับทรามาดอลนี่มีนะคะสำหรับพาราเซตามอลเนี่ยค่ะเป็นยาสำหรับลดปวดนะคะระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะนอกจากนี้ก็จะใช้ลดไข้ด้วยค่ะสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะจนถึงผู้ใหญ่นะคะแต่สำหรับทรามาดอลเนี่ยค่ะสำหรับใช้สำหรับลดปวดเท่านั้นระดับปานกลางถึงรุนแรงแต่ในเด็กจะไม่แนะนำให้ใช้นะคะจะใช้สำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า17ปีขึ้นไปเท่านั้นค่ะดังนั้นเคสคุณป้าเมื่อกี้ค่ะที่ทานพาราแล้วไม่หายต้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ลดอาการปวดด้วยทรามาดอลอาจจะเนื่องจากคนไข้เนี่ยค่ะมีอาการปวดระดับปานกลางถึงรุนแรงค่ะ
อืมนะคะในเรื่องของขนาดของยาในการใช้ยาค่ะอาจารย์คือยา Tramadol เนี่ยคือเราควรจะแนะนำให้เขาทานปริมาณเท่าไรถึงจะถูกต้องถูกวิธีแล้วก็เหมาะสมที่สุดอะคะอาจารย์
ค่ะขนาดยาทรามาดอลที่แนะนำนะคะก็คือทานครั้งละ
ค่ะ
1-2 แคปซูลค่ะก็คือ 50-100 มิลลิกรัมต่อครั้งนะคะโดยขนาดยาสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 400 มิลลิกรัมต่อวันค่ะโดยควรจะเว้นระยะห่างนะคะในการทานยา 6-8 ชั่วโมงค่ะหรือ 4-6 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
อืมก็คือทานก่อนหรือหลังอาหารคะอาจารย์
ยาตัวนี้นะคะจริงๆไม่ขึ้นกับมื้ออาหารนะคะไม่ได้กัดกระเพาะหรืออะไรนะคะทั้งสิ้นแต่ว่ายาตัวนี้จะมีอาการข้างเคียงคือคลื่นไส้อาเจียนค่ะดังนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดทานแล้วรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนการทานหลังอาหารจะลดอาการข้างเคียงตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือไม่ได้มีผลอะไรคือสมมุติถ้าคุณปวดแบบฉับพลัน
ค่ะ ค่ะ
สามารถทานได้ทันทีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าหากเราได้รับยา Tramadol แบบเกินขนาด
ค่ะ
คือจะมีอาการยังไงคะอาจารย์
คือยาตัวนี้นะคะถ้าเกิดได้รับเกินขนาดก็จะมีอาการมึนงงนะคะซึมนะคะมีอาจจะในรายที่รุนแรงอาจจะมีกดการหายใจได้ค่ะนะคะคนไข้ก็จะมีอาการเหงื่อออกนะคะม่านตาหดเล็กนะคะได้แล้วก็อาจจะมีอาการทางระบบหลอดเลือดและหัวใจเช่นความดันตกในอาการรุนแรงอาจจะมีอาการโคม่าได้แล้วก็ชักได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮดูแล้วอาการค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเราใช้เกินขนาดค่ะ คือแน่นอนด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคปัจจุบันนี้ คือถ้าชินคุ้นชินกับยาตัวไหน
อืม
ก็จะรู้สึกว่าปวดเล็กปวดน้อยอาจจะไม่ได้ปวดมาก ก็จะคุ้นชินกับยาตัวนั้นเพราะรู้สึกว่าหาย หากว่าเราใช้ยาทรามาดอลค่ะพร่ำเพรื่อแบบทรงเดชไม่ได้ปวดมากขนาดนั้น จะส่งผลอะไรกับร่างกายไหมคะอาจารย์
ค่ะ กรณีที่ใช้ยาพร่ำเพรื่อหรือเกินขนาดนะคะจริงๆไม่แนะนำเลยเนื่องจาก
ค่ะ
Tramadol ค่ะเป็นยาที่ระงับอาการปวดเท่านั้นคือไม่ใช่ยาที่แบบต้องทานต่อเนื่องเหมือนยาโรคประจำตัวนะคะดังนั้นถ้าเกิดทานยาต่อเนื่องเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการติดยาได้
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะคือติดยา
ใช่ ใช่ค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการแบบว่าเสพติดจากอนุพันธ์พวกฝิ่นมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
อา อ๋อโอ้โฮนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาสามารถหาซื้อได้ง่ายแต่มันก็มีโทษเช่นกันค่ะมาพูดถึงเรื่องของข้อห้ามข้อควรระวังกันดีกว่าในเรื่องของการใช้ยาทรามาดอลค่ะ
ค่ะจริงๆข้อห้ามข้อควรระวังนะคะก็มีหลายประเด็นนะคะ
ค่ะ
มาในส่วนของข้อห้ามใช้ก่อนนะคะอันแรกก็คือห้ามใช้ในคนไข้ที่มีประวัติแพ้ยาทรามาดอลนะคะอันนี้เป็นของทุกรายการยาเลยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ต่อมาค่ะผู้ป่วยค่ะที่มีภาวะพิษจากการดื่มสุราเรื้อรังเกินขนาดด้วยนะคะเนื่องจากสุราเนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยมึนงงอยู่แล้วทรามาดอลก็มีอาการข้างเคียงเหล่านี้มันก็จะยิ่งเสริมฤทธิ์กันเข้าไปใหญ่เลยนะคะต่อมาค่ะยาถ้าเกิดเสื่อมสภาพแล้วนะคะหรือหมดอายุแล้วไม่แนะนำให้ใช้
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาขั้นตอนต่อมาเนี่ยคือข้อควรระวังในการใช้ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีประวัติโรคลมชักนะคะต้องระวังในการใช้ยาตัวนี้เนื่องจากทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการชักได้เร็วขึ้นนะคะหรือว่าผู้หญิงที่มีภาวะตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรก็ต้องระวังนะคะเนื่องจากยาตัวนี้มีผลกับทารกในครรภ์หรือกรณีที่ผู้หญิงให้นมบุตรค่ะยาจะขับผ่านออกทางน้ำนมได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เด็กก็จะได้รับผลข้างเคียงจากยาด้วยนะคะและสุดท้ายค่ะยาตัวนี้นะคะมีอาการข้างเคียงทำให้มึนงงนะคะดังนั้นผู้ที่ต้องทำงานใช้สมาธิ
ค่ะ
ขับรถนะคะที่ต้องหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรต้องระมัดระวังค่ะ
ค่ะ โอ้นะคะคือตอนนี้แน่นอนบางท่านก็ไม่เคยเช็กตัวเองว่ามีอาการแพ้ยาหรือเปล่าจาก ที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ยาทรามาดอลแล้วมันมีอาการแพ้ยาอาการเกิดอาการแพ้นี่มันจะมีลักษณะอะไรยังไงคะเราจะมีอาการยังไงคะเบื้องต้นน่ะค่ะ
ค่ะ จริงๆอาการแพ้ยามีหลายรูปแบบนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้จำให้ง่ายๆเลยค่ะ 1มีผื่นขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ 2มีแน่นหน้าอก แล้วก็สุดท้ายคือหายใจลำบากนะคะหรือหายใจไม่ออกนะคะดังนั้นถามว่าวิธีการถ้าเกิดคนไข้มีอาการแพ้ยาทำอย่างไรนะคะหยุดยาค่ะถ่ายรูปผื่นที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และรีบมาพบแพทย์โดยด่วนค่ะ
อืมนะคะหยุดเลยนะคะดูสังเกตผื่นก่อนเลยแน่นหน้าอกอันนี้คือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณผู้ชมแพ้ยาทรามาดอลแล้วนะคะหรือว่าแพ้ยาชนิดอื่นๆก็จะมีอาการคล้ายๆอย่างนี้เช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างอาจารย์ล่าสุดตอนนี้โหมีการโด่งดังมากแล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันในโลกโซเชียลค่ะในเรื่องของวัยรุ่นที่นำยาทรามาดอลเนี่ยมาใช้จนเกิดอาการเรียกว่าเป็นเสพติดเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นการส่งผลเสียกับร่างกายอย่างรุนแรงถ้าคุณผู้ชมได้เห็นในโลกโซเชียลตอนนี้กำลังแชร์กันเยอะเลยทีเดียวสาเหตุค่ะอาจารย์อยากถามว่าสาเหตุที่เป็นอย่างเงี้ยเขาเกิดมาจากอะไรคะอาจารย์
คือจากที่เป็นข่าวค่ะที่วัยรุ่นนำยา
ค่ะ
Tramadol เนี่ยค่ะมารับประทานเกินขนาด
ค่ะ ค่ะ
ครั้งละ 10-20 เม็ดนะคะนอกจากนี้อาจจะแบบบางเหตุการณ์อาจจะนำยา Tramadol เนี่ยไปผสมกับ
สุรา
สุราหรือว่าน้ำอัดลมที่เป็นข่าวกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
น้ำอัดลม เหรอคะ เหรอคะ
ค่ะก็คือต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าการทานพวกนี้เป็นนานๆจะทำให้เกิดการเสพติดทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ
ค่ะ
แล้วก็บางรายค่ะอาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
โอ้โฮคือเขาต้องการที่จะ
ค่ะ
มึนงงอยู่แล้วเอามา
ใช่
กับน้ำอัดลมเนี่ยนะคะ
ใช่คือเนื่องจากว่าสุราเนี่ยมีราคาแพงแต่ว่ายาเนี่ยกับน้ำทั่วไปน้ำอัดลมนะคะก็จะราคาย่อมเยากว่าแล้วก็อาจจะหาซื้อได้ง่าย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ใช้วิธีผิดๆนั่นเองนะคะคือแล้วอย่างดิฉันหรืออย่างบุคคลทั่วไปก็มีอาการปวดไมเกรนเหมือนกันแล้วก็ทานอาจจะแบบหาน้ำเปล่าไม่ได้ก็เลยทานยาทรามาดอลคู่กับน้ำอัดลมอันนี้จะมึนงงและจะเสพติดเหมือนกับที่เป็นข่าวไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ที่เป็นข่าวเนี่ยเนื่องจากการทานยาเกินขนาดค่ะแต่เกิดเราทานยาในขนาดที่รักษาคือ
ค่ะ ค่ะ
50-100 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ทานเฉพาะเวลามีอาการไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าเราจะเสพติดยา
อืมแต่โดยจริงๆแล้วการทานยาทุกชนิดก็คือต้องทานกับน้ำเปล่า
ค่ะ แนะ
แนะนำเลยนะคะ
นำค่ะ ยาบางชนิดอาจจะหลีกเลี่ยงกับนมหรือยาลดกรดแต่ว่ายาบางชนิดอาจจะไม่มีผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดให้แนะนำก็คือน้ำเปล่าเท่านั้นก็จะดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดีที่สุด ดีที่สุดนั่นเองนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ที่ตอนนี้ใช้ยาทรามาดอลหรือว่าเอ๊ะปวดไมเกรนแล้วก็คืออาจจะไปเข้าใจผิดๆแล้วมองว่าเออไม่ควรจะใช้ต่อไปแต่จริงๆมันก็มีประโยชน์ถ้าใช้อย่างถูกต้องอยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ที่ใช้ยาทรามาดอลหน่อยค่ะ
ค่ะยา Tramadol นะคะจัดเป็นยาอันตรายค่ะที่สามารถซื้อได้จากร้านขายยานะคะแต่จำเป็นต้องได้รับการส่งมอบโดยเภสัชกรนะคะยาตัวนี้มีอาการข้างเคียงคือคลื่นไส้อาเจียนมึนงงได้ค่ะแต่ยาก็อาจจะมีอาการข้างเคียงมากกว่านี้นะคะถ้าเกิดได้รับประทานยาที่เกินขนาดค่ะดังนั้นก่อนใช้ยานะคะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์และเภสัชกรค่ะ
ค่ะ น่าจะดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมนะคะอย่างที่บอกแล้วนะคะว่ายาก็มีทั้งดีและก็โทษนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้ได้อย่างถูกต้องใช้ได้อย่างตรงโรคของตัวเองนะคะแล้วก็มาเรียนรู้จากยากันนะคะแน่นอนทุกๆวันอังคารกับสาระปัญญาเราก็จะมีนำนะคะตัวยาต่างๆที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมนี่แหละมาพูดคุยกันจะได้รู้ลึกนะคะรู้ซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะหัวหน้างานเภสัชกรรมฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเภสัชกรหญิงนันทพรเล็กพิทยาที่มาแนะนำเรื่องของทรามาดอลวันนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะ เราในช่วงของจิดคิดบวกค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่วงที่เราจะมาพูดคุยเป็นอีกหนึ่งโรคที่ตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาในสังคมแล้วประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เริ่มที่จะมีผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสาเหตุว่าเกิดจากอะไร ติดตามในช่วงหน้าค่ะ